โรนันโป้โรนันโป้มาโรนันโป้
มาเล่นบอลครับมาเล่นบอล
อย่าจะเตะมันแรงอย่าเตะมันแรง
เฮ้ยเตะอัดหน้าแล้วเตะอัดหน้าแล้ว
โอ้
เตะอัดหน้ามันกัดไหมเนี่ย
อย่าเตะมันแรงนะ
อ๋อคิดว่าตายใช่ไหม
ข้ามให้มันข้ามดิให้มันข้าม
เร็วสิ
โยน
โอ้
โหไปเตะอะไรไกลแล้วเตะเบาๆดิ
เตะแรงอ่ะ
เนี่ยที่เตะอัดนี่นะที่เตะอัดแพ้ลูกเนี้ย
เตะมาเตะมา
เร็ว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 ไปไปยืนอยู่เชียร์อยู่ห่าง
เฮ้ย
โอ
เฮ้ยเฮ้ย้กูแล้วเตะพลาดแหกโอ้ยเตะอัด
ย
เตะมาเบา
เตะเบาๆเดี๋ยวเตะมันกัด
มีของกินให้มันอีกไหม
ไอ้หัวน็อตมา แหกเตะไปเลย
แพ้ลูกเดียวพอ
โอ้มันใหญ่เกิน
เตะไม่ไปแล้วลูกนั้นลูกมันใหญ่
ๆวิ จับแล้วมันกระโดด
หมดแรงแล้ว
วะ
เจอเพื่อนแล้วไปหาเพื่อน
มันไม่ถูกกับไอ้มอมแมม
ฮะ มองไม่ใช่เหรอ
เห็นไหม
แหม มอแมมตายไปแล้ว
เอาแล้ว
เออโป๊ะ
เจอกันไม่ได้เลยนะไอ้ของ
แมม
อย่าปั๊มดิ
ไหนดูดัง
มันถ่ายอยู่
แมม มอมกลับบ้านเลย
พาไปนั่นดิแมมอยู่นั่น
เหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้ว
โป้โป้
มันไม่เหนื่อยแล้วมันเจอคู่อริ
วีต้องหย่อนบอลมา หย่อนบอลใหม่เดี๋ยว
ไอ้มอมไอ้มอม
โอ้
มันต้องมีอะไรล่อไอ้หมอมไปไม่งั้นไอ้หมอมมันไม่ไป อย่างขนมไม่ก็ไส้กรอกอ่ะ จะอุ้มทำไมล่ะ
น้ำมันกินน้ำก่อน
น้ำเว้ย
ไปกินน้ำเย็น
เฮ้ยมาเลยยังเว้ย
น้องแพ้ตักน้ำแล้วก็ติกมาให้มัน
โป้โป้
ไม่กัดหรอ
โป้โป้
ไอ้สิบบ้าสิบบ้า
ไอโยไอโป้ดังแน่ยงยูทูบ
เดี๋ยวมีคนมาขอซื้อมันอีก
ไม่ยิ้ม
หยุดไว้ฮะหยุดพักไว้
ไป กลับบ้านไป อ๋อกลับมา ตามไปไหม
กลับแล้ว ปืนไปดิ
ได้